อยากโดน ทำหน้าทำตาให้มันดีๆหน่อย งานแต่งนะลูกวันนี้วันมงคล โอ้โห ผู้ชายเขาใช้กระเป๋ากันอย่างนี้เหรอพี่
เอาอีนี่พูดหน้าที นี่มึงเห็นมึงพี่มึงหรือเปล่า
แล้วใช้กระเป๋าอะไรของแกเนี่ยฮะ
อ้าวกูพองานกูเก็บซองเลย
เก่าเชียว
เฮ้ยมึงไม่ต้องพูดมากชีวิต งานการจัดเตรียมเรียบร้อยหรือยัง
เตรียมหมดแล้ว
เตรียมหมดแล้ว ลิเกดนตรีหาหรือยัง
หาหมดแล้วนู่นไง
เออดีมากแล้วโต๊ะจีนล่ะ
โต๊ะจีนหาแล้ว
หาแล้วนิมนต์พระวัดไหนมา
เฮ้ยตายห่าเลยพี่
อะไร
ลืมพระ
ลืมนิมนต์พระ ชีวิตของงานมงคลอย่างนี้มันลืมพระลืมเจ้าได้ยังไง
ไม่รู้ทำยังไงดีอะพี่
รู้จะเปิดเทปเอา
ร้องไปเขาเรื่องอีกแล้วช่วยคิดหน่อย
รำแม่ มองดู รำแม่ มองดู รำแม่ มองดู รำแม่ มอง
โอ้ยโบ
เสียงอะไรน้องสีกาไปดูดิ
เดี๋ยวไปดูเอง
เนาะ
ตายแล้วหลวงพี่นิมนต์กันเจ้าค่ะ
เจริญพร
นี่จะรีบไปไหนกันเจ้าคะเนี่ย
อาตมาจะเล่นไปเต้นรำวงโยม
อ๋อ แล้วนี่ดึกแล้ว จะรีบไปกันเลยหรือเปล่า
ก็ว่าจะรีบไปแล้วนะโยมเพราะว่าใกล้จะหมดแล้วล่ะ
ตายแล้วเสียดายจังเลย
แต่ว่า
รีบ
แล้วทำโยมทำไมจ๊ะ
ถ้าไม่รีบจะนิมนต์ฉันหอเลยเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นกิจของสงฆ์เนี่ยอาตมาพอจะแวะให้ได้
จ้ะ
จ้ะแล้วคุณโยมนิมนต์ทำไมล่ะจ๊ะ
จะนิมนต์ฉันหอเลยเจ้าค่ะ
ฉันหอ
จ้ะ
หอใครละหอโยมไง
บ้าหลวงพี่หลานส วกับลูกชายจะแต่งงานกันเจ้าค่ะ
น้าสาวกับลูกชายจะแต่งงานกัน
จ้า
อ๋อถ้างั้นก็แล้วไอ้เรื่องงานกระทันหันอย่างนี้ไอ้เรื่องปัจจง
ไอ้เรื่องปัจจัยไม่ต้องเป็นห่วงเลยอีฉันเตรียมใส่ซองไว้เรียบร้อยแล้ว3 องค์เหมารวมกันไปเลย1,500
เหมาเลย
จ้า
พระไม่ใช่รถตุกตุก
ซองมันน้อยก็เลยใส่รวมกันไปเลย
งั้นก็ไปแบ่งกันเอาถ้างั้นอาตมารับนิมนต์เลยโยม
จ้า นิมนต์ขึ้นข้างบนเลยจ้ะ
ไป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  เอาหลวงพี่ ขึ้นมาดิ พี่ทำอะไร
ได้พระแล้วเหรอ
เร็ว
เรียบร้อย
ต้องขอประทานโทษคุณโยมทั้งสองด้วยนะเจ้าค่ะเพราะว่าเป็นพระใหม่จ้ะ
โอ้โห
พระใหม่ก็ยังนุ่งห่มผ้าไม่ค่อยดี ไม่ค่อยเป็นก็นุ่งก็ตึงเลย
ไม่เป็นไร
เดินมาถึงนี่ก็ดีแล้ว
และชั้นสุดท้ายด้วยยังสูงหน่อย
อ่ะขึ้นมาดิ ขึ้นมา
พอได้จังหวะเท่านั้นเลยครับเฮ้ย
มานั่งข้างล่างกัน ยืนเป็นพระประธานไม่หรอก ทำอะไรอ่ะ อ๋อนี่คุณโยมกำลังจะ ลอกคราบเป็นผีเสื้อแล้ว อะไร
คน
รู้เรื่องโยมมีน้ำ
อ๋อน้ำอะไรนะมีครับมีสีกาเอาน้ำมาถวายพระ
ไปเอาน้ำมาไป
เร็วลูกเร็ว รอสักครู่นะพระคุณท่าน
พระคุณท่านยศใหญ่น่าดูเลยนะพี่
เดินถวายเลยโยม ประเคนเลยจ้ะสองมือนะจ๊ะ โอ้โห โอ้โห ไอโยมมันนอนก้นหรือไงทำไมต้องคนด้วย ไอโยมประเคนเลยจ้ะ จะ ค่อนขวด โยม โยมประเคนใหม่ทำไม่ไหวแล้วคอแห้งเป็นผงเลย จื้อมา สาธุสาธุ
เราชอบดูดทั้งคู่ซะด้วย
ไอโยม คนนั้นใช้ได้ ไหมจ๊ะ วางไปล้างผ้าอ้อยไปซื้อโค้กให้สักลิตรหนึ่งแล้วไป
ซื้อทำไมหลวงพี่น้ำแดงก็มี
ก็โยมฉันก็แล้วพระยังไม่แดกเลยอ่ะ
นะ กินได้
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เอ้ยใครอาราธนา
พี่ เขาถวายปัจจัยองค์เท่าไหร่
ฮะ
ถวายองค์เท่าไหร่
ไม่ได้ฟังเลย นั่งยืนอื้ออย่างเดียวเลย เขาให้มา1,500ให้มาแบ่งกันนะผม500สนธยา500คนขับรถอีก500และที่เหลือท่านก็เอาไป ให้มาแบ่งกันเนี่ย1,500เนี่ยรู้เรื่องอยู่แล้วโยมอาราธนาได้ไหมจ๊ะ
หลวงพี่ องค์เท่าไหร่กันแน่
ฟังปะเนี่ย หูทำอะไรมาเนี่ย ฟังให้ดีนะ โมโหแล้วนะ เขาให้มา1,500ให้มาแบ่งกัน ผม500สนธยา500คนขับรถอีก500และที่เหลือท่านก็เอาไป มันเนี่ยทำให้มันยุ่งยากเองว่ะ โยม อาราธนาเรา
หลวงพี่
จุดธูปจุดเทียน
องค์เท่าไหร่กันแน่
อะไร โอ้โห จะเป็นบัตรพยักนะ ฟังเขาให้มา1,500ผม500สนธยา500และท่านอีก500
แล้วคนขับรถมึงอะ
ติดมันไว้ก่อน
เอาแล้วพี่นะ
เอาเลยจ้ะ กระโถนไหม
กินแล้วจ้ะ
ทำกินเอง
อะไรนะพี่นะ
จ้า
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัม พุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
โยม โยม ทำขวัญเหรอจ๊ะ
อะไรหลวงพี่
ก็จะดีดีดี
จะไล่ลมหรือไง
ไม่ต้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มายุงมายุงสูงเท่ามายาง ไม้หักขวางทางตีหัวพระ มายุงมายุงสูงเท่ามาเยงพระมาเองเขาเรียกว่าพระตะกระ เสร็จแล้วจ้ะ
โยม โยมจ๋า
ฮะ
ต่อยกันสักยกไหม มันไม่ คล่องยังไงก็ไม่รู้จ้ะ ไม่ค่อยได้เปิดตัวจ้ะโยม เดี๋ยวนี้พระอิจฉาเยอะ อะไร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ถ่ายรูปอย่างเดียวครับสององค์
เฮ้ย ไม่เอา ไม่ ไม่ ร่วงหมดแล้ว หยุดเล่นก่อนได้ไหมเนี่ย ฮะ เป็นงานเป็นการซะหน่อยนี่เนี่ยจะพามองหน้าโทรศัพท์เดี๋ยวก็เล่นก็ได้เนี่ย
ถ่ายรูปเอาไอจี
ไม่ต้องเอาไปตรงไอจีเลย พี่สารปัดโยนครับขอโทษจะโยม
องค์สองถ่ายอย่างเดียวครับ
แล้วมันมี จ้าจ้าใช่จ้ะ
ใครอ่ะ
โยมเมีย
องค์สองถ่ายอย่างเดียวเลยครับนี่
ถ่ายอัน เมียใครใครก็รัก เอาไส้พอ พระโยมเตรียมรับศีลเลยจ้ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จบไปแล้วในผลงานเพลงที่มีชื่อว่านะโมพวง เตรียมรับศีลไป ปานาปานูห้ามไม่ให้ขาปูฆ่ากิงกาถ้าเจอปลาช่อนตัวเท่าขาให้จับเอามาต้มยำ
พึมพำพึมพำพึมพำ
อธินาห้ามไม่ให้ลักทรัพย์ถ้าเจ้าของเขาลังไม่รับจะพึ่งไปทำถ้าเจ้าของเขาลักเงียบงำผ้าถุงดำจำนำได้
พึมพำพึมพำพึมพำ
กาเมสุมิชาลูกเมียเขานาอย่าเข้าไปใกล้ถ้าผู้หญิงเขารักสมัครใจให้พากันไปเถิงมองเถิงมอง
พึมพำพึมพำพึมพำ
มุสา
องค์สองง่วงจัดครับ
ไม่ให้โกหกจะตกนรกหัวตามร่องถ้าโกหกได้เงินทองก็ให้ปองโกหกไป
พึมพำพึมพำพึมพำ
สุราแปลว่าเราไม่มีเงินซื้อเขานะกินไม่ได้ถ้ามีเงินซื้อดื้อเขาใส่ แดกไอ้ลาพัง
พึมพำพึมพำพำพึม
ทุกสิ่งยันติเลี้ยงเมียตะกี้ไปซื้อกะปิไม่ให้สตางค์
สาธุ
ตติยัมปีกัสมา สีรังวิโส ทะเยโม
สาธุนิมนต์พระชุดนี้แถมรำอีกชุดหนึ่ง สลับพระป่าลอยฟ้าที่พี่น้องร่วมกันทำบุญครับบนศาลาได้ 18,240 บาทนะครับ
โอ้เจ้ากล้วยไม้เอ๋ย แต่ก่อนนี้เคยเป็นกล้วย ไม้ไพร ใส่กันข้าวน้อง ใครได้ชมก็ชื่นใจ เน็ตที่จริงที่แตกกิ่งแตกใบ เออ สมใจนะ เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป ใจอะใจใจใจอะใจใจใจอะใจใจใจ
มึงไม่เข้าจังหวะ
เสียงปรบมือให้ครับ วงพิพาทเลยฮะ ดีๆอาตมาชอบ
มันเต้นเข้าจังหวะเหรอ
มา ลงผมไม่ดี ลงผมไม่ดี
แม่หลวงพี่สง่าจริงเลย แม่โอ้โห แม่โอ้ โอ้โหม้วน แม่ มันเข้าไหมเนี่ย หลวงพี่
อ้าวเสร็จยังอ่ะ นิมนต์องค์สองขึ้นสักเคเลย
หลวงพี่ เอียงหูนี่
ฮะ สักเคไงชุมนุมเทวดา พูดเลยได้ไหม
ก็เอียงหูมาดิ
เอียงไปแล้วเมื่อกี้นี้
หูไม่ฟังอ่ะ
ฟังอยู่
เอียงมา
ไม่พูดแล้ว
กูไม่ได้ยินไง
พูดมาเลย
ไม่ได้เลย
อะไรนะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย ชุมนุมเทวดาไม่ได้เลย อายเขาไหมเนี่ยฮะ อยู่วัดไปท่องหนังสือทำอะไรอ่ะ
มาลำวง
มีทุกคืนเลยไงลำวงน่ะ โอ้ คอยแทนแมนอย่างเดียวแล้วกันโยมจะเตรียมรับพรไปเลยจ้ะแทนแมนอย่างเดียวนะ
แทนแม่
ยัง เตรียมรับพรเลยจ้ะ หักกิ่งโพ เอามาทำพาย สิวก็หาย เอาไม่ยายเข้ามาแทน หักกิ่งโพ เอามาทำพาย สิวก็หาย เอาไม่ยายเข้ามาแทน เอาเข้ามา กูไปไม่ได้แล้ว หักกิ่งโพ เอามาทำพาย สิวก็หาย ไม่ยายเข้ามาแทน เอาเข้ามั่งสิ ไม่ได้แล้วเนี่ย อายเขาอีกอายเขาเนี่ย หักกิ่งโพ เอามาทำพาย สิวก็หาย ไม่ยายเข้ามาแทน กูไปไม่ได้ ไม่เคยเข้าเลยเนี่ย หักจะหมดต้นแล้ว ไม่ไหวเลย ของต้นโพ เอามาทำเรือ เรือแรงเหลือเฟือ สอยมากเหลือกิน อายุวันโนสุขังพารัง
เมื่อได้จังหวะครับ
ไม่ใช่ เฮ้ย พี่เดี๋ยว
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง